สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ทำลายทิ้งต่อเนื่อง กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายมหาวิทยาลัยในฉนวนกาซาที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และสภาพบ้านผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เมืองราฟาถูกกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีเสียหายยับเยิน และกองทัพอิสราเอลจัดตั้งหน่วยทหารกองพลขนาดใหญ่บริเวณชายแดนอิสราเอลซีเรียเพื่อสกัดกั้นกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์หรือปฏิบัติการทางทหารต่อกลุ่มก่อการร้ายมุสลิมที่ต้องการทำร้ายประเทศอิสราเอล และนายเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลลั่นได้เจรจากับโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้ว และประกาศว่าจะบุกเมืองราฟาต่อไปแน่นอน เพราะถ้าไม่บุกเมืองราฟาภาคพื้นดิน จะไม่สามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้สิ้นซากได้ แต่จะบุกควบคู่ไปพร้อมความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่ควันฟุ้งกระจายกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกองทัพอิสราเอลได้ทำการเปิดฉากโจมตีอย่างรุนแรงต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ทางกาซาทางเหนือนะครับพี่น้อง ที่กองทัพอิสราเอลได้ทำลายสถานที่สำคัญต่างๆ มากมายนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือมหาวิทยาลัยของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะครับ ที่ชื่อมหาวิทยาลัยอิสซาอันซาฮานะครับ ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายเล่นงานประเทศอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลนะครับ งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้ทำเช่นนั้นนะครับ จึงได้ทำการทำลายทิ้งให้ราบคาบพนาศูนย์ไปเลยทีเดียว โดยการส่งเครื่องบินรบเทพและระเบิดทำลายทิ้งทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับควันฟุ้งกระจายไปทุกทิศทุกทางเลยทีเดียว และคาดว่าทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ในฐานดังกล่าวรวมถึงสมาชิกฮามาสและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินในมหาวิทยาลัยอิสซาอันซาฮาแห่งนี้ถูกทำลายย่อยยับแน่นอนนะครับพี่น้องโดนไปเต็มสักขนาดนั้น เพราะว่ากองทัพอากาศอิสราเอลก็มีระเบิดเจแดมที่สามารถทำลายได้ถึงบริเวณที่เป็นเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ขุดลงไปในแผ่นดินใต้มหาวิทยาลัยนะครับ งานนี้ก็ทำลายทั้งฐานทั้งสมาชิกฮามาสและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยนะครับสัตว์ตึมไปซะขนาดนี้ส่งผลให้อิฐแข็งๆนะครับแก่กระจายไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับพี่น้องและสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เป็นชิ้นเนื้อมนุษย์นะครับคงแหลกละเอียดแหลกเหลวไปกับแรงระเบิดของกองทัพอิสราเอลที่วางระเบิดได้อย่างแม่นยำจริงๆนะครับแม่นเหมือนจับฟังเลยทีเดียว และไม่มีใครคาดคิดนะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะใช้มหาวิทยาลัยโรงพยาบาลหรือมัสยิดต่างๆนะครับเป็นฐานก่อการร้ายแบบนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะทำอย่างยิ่งนะครับพี่น้องและสุดท้ายในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้สถานที่เหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายแล้ว กองทัพอิสราเอลก็ไม่มีทางเลือกนะครับ จึงต้องตามมากวาดล้างทำลายล้างให้สิ้นซากแบบนี้ไปในที่สุดนะครับพี่น้องสัตตึมไม่เหลือเลยทีเดียวนะครับแม่นมากจริงๆนะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปรายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นภาพความเสียหายของบ้านผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่มีบ้านอยู่ในพื้นที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับถูกกองทัพอิสราเอลทำลายจนทำให้เสียหายย่อยยับไปแบบนี้เลยนะครับพี่น้องเหลือแต่ซากตึกปรักหักพังดีๆนี่เองและมีผู้คนชาวปาเลสไตน์นะครับมามุงดูความเสียหายจากการที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้บ้านเหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายและเป็นที่พักของผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในย่านราฟาแห่งนี้นะครับส่งผลให้หน่วยข่าวกรองกองทัพอิสราเอลพอจับได้แล้วได้ชี้พิกัดให้กับกองทัพอากาศอิสราเอลหรือหน่วยอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลยิงถล่มโจมตีใส่จนทำให้เสียหายยับเยินไปในที่สุดนะครับเหลือเพียงกำแพงไม่กี่กำแพงนะพี่น้องเหลือเพียงผนังห้องของบ้านผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่กี่ที่นะครับเพราะที่เหลือก็ถูกทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้ามีผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ตรงนี้งานนี้ไม่น่ารอดแน่นอนนะครับถ้าไม่หลบอยู่ชั้นใต้ดินหรือชั้นใต้ดินอาจจะทำให้ดินที่อยู่บนพื้นดินร่วงลงไปทับชั้นใต้ดินก็เป็นได้เหมือนกันนะครับโดนโจมตีรุนแรงเสียขนาดนี้นะครับพี่น้องแต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเลือกที่จะก่อกรรมทำเข็นสร้างเวรสร้างกรรมต่อประเทศอิสราเอลต่อประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมางานนี้ก็ได้ถูกกองทัพอิสราเอลใช้ของใหญ่นะครับถล่มโจมตีใส่บ้านของผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องและที่เมืองราฟาก็มีการโจมตีของกองทัพอิสราเอลขึ้นแล้วนะครับพี่น้องซึ่งคาดว่าน่าจะโจมตีหนักขึ้นแน่นอนถ้าหากกองทัพอิสราเอลอนุมัติแผนในการเข้าปฏิบัติการภาคพื้นดินในเมืองราฟาทางภาคใต้ของฉนวนกาซาต่อไปนะครับงานนี้คาดว่าไม่นานนี้จะได้เห็นการบุกภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลเพื่อกำจัดฐานที่มั่นสุดท้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาต่อไปอีกไม่นานนี้แน่นอนนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ประกาศว่าได้จัดตั้งกองพลทหารนะครับประจำภูมิภาคแห่งใหม่บริเวณชายแดนอิสราเอลที่ติดกับซีเรียและเลบานอนนะครับโดยกองพลที่จัดตั้งใหม่นั้นชื่อกองพลฮีเฮริมนะครับหรือ Mountain Bridge ที่จะได้รับมอบหมายให้ดูแลภูมิภาค Mountain Hermon และ Mount Dov ภายใต้กองพลบาสเตียนที่ 210 แทนที่กองพลประจำภูมิภาคเฮอร์มอนที่ 810 ที่มีอยู่เดิมนะครับและกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่ากองพลนี้ก่อตั้งขึ้นโดยเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการตอบโต้ต่อสถานการณ์บริเวณชายแดนทางเหนือและสอดคล้องกับการประเมินสถานการณ์ในปัจจุบันและกำลังรบของกองพลแห่งนี้นะครับจะเคลื่อนที่แบบเต็มรูปแบบภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับมาประจำพื้นที่ที่กองทัพอิสราเอลได้จัดตั้งกองพลแห่งนี้ไว้บริเวณชายแดนอิสราเอลซีเรียเลบานอนนะครับ โดยกองพลแห่งนี้มีผู้บัญชาการคนแรกและคนใหม่ที่ชื่อพันเอกลีลอนแอปเปิลแมนนะครับที่จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกองพลคนแรกของกองพลภูมิภาคแห่งเทือกเขาแห่งนี้นะครับพี่น้องงานนี้ก็จะได้มีกองพลทหารของกองทัพอิสราเอลเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกองพลนะครับเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนั้นมีการสู้รบกันกับกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่อยู่ในฝั่งซีเรียและเลบานอนอย่างต่อเนื่องนะครับงานนี้จึงจัดตั้งกองพลทหารมาควบคุมซะเลยนะครับพี่น้องก็ต้องดูผลงานของกองพลแห่งใหม่ของกองทัพอิสราเอลแห่งนี้ต่อไปนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนายเบนจามินเนทันยาฮูนะครับได้ออกมาประกาศว่าจะบุกราฟาแน่นอนนะครับพี่น้องแต่บุกควบคู่ไปกับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะครับพร้อมกับได้คุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับพี่น้องโดยข่าวได้รายงานไปว่านายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาได้คุยโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโจไบเดนเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามล่าสุดรวมถึงการทำให้เป้าหมายของสงครามทั้งหมดนั้นสำเร็จคือการกำจัดพวกฮามาสการปล่อยตัวประกันทั้งหมดและทำให้แน่ใจว่าฉนวนกาซาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลในขณะที่การจัดหาส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก็จะทำควบคู่กันไปเพื่อช่วยให้บรรลุเป้าหมายเหล่านี้และนอกจากนี้นายเบนจามินเนทันยาฮูได้บอกประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาไปชัดเจนแล้วว่ามันไม่มีทางเลยที่จะทำลายฮามาสโดยไม่มีการปฏิบัติการภาคพื้นดินที่เมืองราฟางานนี้กองทัพอิสราเอลจะบุกราฟาต่อไปแน่นอนแต่ก็ควบคู่กับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่มีต่อชาวปาเลสไตน์ในเมืองราฟาพร้อมกับอพยพชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่สู้รบโดยเร็วที่สุดด้วยงานนี้คอยเห็นกองทัพอิสราเอลบุกเมืองราฟาแน่นอนนะครับพี่น้องอีกไม่นานนี้จากการประกาศอย่างต่อเนื่องของนายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลแบบนี้นะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ